สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อทำไมสุนัขถึงกินอึนะคะ แล้วก็จะแก้ไขกันยังไงนะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวิธีการฝึกนะคะ ว่าน้องหมาเนี่ย เวลากินอึต้องทำยังไง หรือว่าแม้กระทั่งเล่นอึนะคะ ตัวที่เล่นนะคะ คือเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยบิดขี้เกียจเนี่ยนะคะ ชื่อเดโมนะคะ แล้วก็เออตอนนี้คลาสเซ็ตก็คือตัวน้องนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเล่นตามแล้วนะคะ เรามาดูว่าต้องทำยังไง แล้วเขาทำอะไร นี่คือกล้องที่เจ้าของ ติดไว้นะคะ แล้วก็แอบดู อันนี้ก็คือเสียงพี่เองนะคะ ที่ตะโกนเข้าไปว่าไม่นะคะ ตะโกนจากกล้องนะคะ อ่า แล้วก็น้องคาสเซ็ตจะมีปัญหาหนึ่งนะคะ ก็คือจะเห่าคนแปลกหน้าที่เข้าบ้าน แล้วเขากลัวมาก กลัวจนตัวสั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าต้องทำยังไงเข้าหายังไงนะคะ อ่า เราก็จะเข้าไปเอ่อฉกเขาเบาๆเองนะคะ แต่เขาก็กลัวมากจนแบบ จนอึราดเลยดีกว่า ก็น่าสงสาร แต่ว่าจริงๆ จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คือเขากลัวมากจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงนะคะ ให้น้องหมาดมสะกิดเบาๆนะคะ ว่าอย่าเห่านะคะ เดี๋ยวดูจังหวะนะคะ แต่ว่าน้องเดโมเนี่ยเขาไม่ได้กลัวเราอยู่แล้ว เพราะว่าเขารู้จักกันนะคะ ก็ยังเห่าอยู่นะคะ ทีนี้พอเขาเสร็จเห่าเนี่ย เขากลัวเนี่ย เราก็ต้องพยายามเดินเข้าไปหาให้เขารู้ว่า หนึ่ง เราไม่ได้ทำร้ายเขา สอง เข้าหาอย่างถูกวิธีนะคะ คือย่อตัวลง ค่อยๆจับตัวแล้วก็ลูบตัวเขานะคะ ค่อยๆเขาเงียบ แล้วก็หาจังหวะอุ้มขึ้นมาโอบเขานะ กอดเขานะ แต่ไม่ได้หมายความว่าหมาทุกตัวที่ดุหรือระแวง เราจะเข้าไปอุ้มแบบนี้นะคะ ก็ต้องแบบมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเท่านั้นนะคะ ถ้าเรื่องพวกนี้เพราะน้องเขาอาจจะกัดได้นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือต้องรอนะคะ
กลัวคนเหรอลูก
รอให้เขานิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง
มันกลัวมาก
ก็เอ่อ ช่วงเวลารอเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบถ่ายให้ดูทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลา
รู้จำพวกเราได้ไงเราถึงตอนแรก
เอ่อ น้องหมานะคะที่กินอึนะคะ มีหลายสาเหตุนะคะ อาจจะร่างกายขาดโพแทสเซียมนะคะ เราก็จะใช้กล้วยนะคะ
กลัว
เอ่อ มาช่วยฝึกนะคะ เป็นในเรื่องของการ ให้สารอาหารที่ถูกต้องและก็ texture ที่มันคล้ายๆกับ อึนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใคร เอ่อ กำลังทานกล้วยอยู่ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของ คือจริงๆพี่ก็อยากจะตัดออกเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอยากให้ดูวิธีการฝึกที่แบบ ต้องค่อยเป็นค่อยไปและทำหลายๆครั้งนะคะ
อยู่นี่
พี่ก็จะใช้วิธีการให้เขาเนี่ยกินกล้วยก่อนนะคะ ให้เขารู้ว่ารสชาติกล้วยมันอร่อยนะ ต้องกล้วยสุกกำลังพอดี แล้วก็จะจับเขาไปดมอึเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ว่ากลิ่นมันต่างกันนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเขาดมแล้วเขาเหมือนจะเลียแล้วเขาสนใจนะคะ ทำจมูกฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย พี่ก็จะฉกเขาเลยนะคะ ฉกเขาแรงๆนะคะ แล้วก็จะปล่อยไปแป๊บหนึ่งเพื่อให้เขาผ่อนคลาย แล้วก็เรียกกลับมาใหม่ แล้วก็จับมาดมใหม่นะคะ ทดสอบนะคะ
มานี่ กลิ่นขี้มันไม่ได้เหม็นมากนะ
เออถ้าเกิดว่ากลิ่นอึเขาเนี่ยมันไม่ได้เหม็นนะคะ มีกลิ่นอาหารอยู่
เดโน่
มันก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้สุนัขเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ ว่าอึตัวเองเนี่ยมันเป็นอาหารนะ อันนี้ก็เกี่ยวกับระบบย่อยที่ทำงานไม่ดีนะคะ ก็คือลองให้กินโยเกิร์ต เอ่อ ที่มันเป็นรสธรรมชาติดูนะคะ ก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง
กินไหมกินไหม กินไหม อืม กินไหม
แต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการฝึกนะคะ ฝึกก็ต้องฝึกนะคะ ให้เขารู้ว่า
กินไหม
อึกินไม่ได้นะคะ ถึงมันจะไม่มีกลิ่นอึก็กินไม่ได้นะคะ เราก็ต้องฝึกซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะคะ
กินได้ไหม
ก็คือเอาอึมาให้เขาดม ถ้าเขาทำท่ากลัว ทำท่าไม่อยากมองอึเหมือนหยะแหยงเงี้ย <laughs> เราก็ให้รางวัลด้วยการกินกล้วยหนึ่งชิ้นนะคะ
ก็เอาให้เอามาจับมันแบบแล้วก็ทำได้จับ
แล้วก็ทำสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ
มันแบบ มาใกล้ๆแบบเอาเอาแทบจะโดนปากเลยอะ
ตอนที่จับหิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เนี่ย คือให้จับอย่างนี้เลยนะ
ก็คือเหมือนแม่หมางับคอลูกหมานะคะ ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะคะถ้าเราไม่ได้ไปบิดหนังมันนะคะก็คือดึง
จับอย่างนี้เลยอะ ให้มันใกล้ๆเลยอะเหมือนมันจะกินจริงๆมันสู้อะ
เราต้องไม่ไว้เล็บด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
พออย่างเงี้ยให้มันรังเกียจให้มันรังเกียจแบบเนี้ยแล้วก็จิ้มไม่ แล้วก็เอากล้วยให้มันกิน คือให้มันรู้ว่ารสชาติใหม่ว่าแบบว่า อันนี้ของกินอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าเกี่ยวกับสารอาหารด้วย เวลาหมากินอึ อันที่หนึ่งก็ขอกระดมก่อน <laughs> ขอดมก่อน
โดน
คือกลิ่นมันไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอ่ะ มันก็เลยเข้าใจว่าเป็นแบบระบบย่อยมันไม่ดีนะ
เอ่อวิธีการฝึกนะคะ พี่จะใช้วิธีแบบโรคจิตนิดนึงนะคะ ก็คือหมามันชอบกินอึใช่ไหม
กินอันไหน
เราก็เอาอึเนี่ยไปใกล้ๆจมูกมัน
กินนี้
ไปใกล้ๆปากมันนะ ให้มันรู้ว่ามันเป็นของสกปรกอ่ะ
กินนี้
เออ ทำแบบวิธีโรคจิต แต่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะคืออย่าทำให้หมามันกลายเป็นหมาโรคจิตนะ
ทำไมถึงเลือกเป็นกล้วยรู้ไหม เพราะ
ไม่รู้จะอธิบายไงนะคะก็คือเราใช้วิธีนั้นแต่เรา
texture คล้ายๆกัน แล้วก็เรื่องของเรื่องของไอ้นี้ด้วย
เอ่อ อ่อนโยนนะคะ
หมาบางตัวมันขาดแคลเซียมอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดเป็นหมาตัวเล็กเราก็จะฉกเบาๆจิ้มเบาๆ
เก่งมากเก่ง
ดุเบาๆ ไม่ต้องรุนแรงอะไรมากมายนะ
เก่ง
แล้วก็หลังๆ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มเข้าใจเนี่ย
นี่จมูกเหมือนกันนี่อันนี้กินได้ปะ
เราก็ให้เขากินกล้วยมากกว่านะคะ
กินได้ปะกินได้ไหม
เราก็ลองสลับไปสลับมา
กินได้ไหม อันนี้กินได้ไหม
เนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่า เอ้ย อึมันน่ารังเกียจนะ เขาเริ่มส่ายหน้าหนีละ เนี่ยถือว่ามันโอเคนะคะ
เออมีจมูกเหมือนกันนี่
แล้วก็เริ่มเข้าหากล้วยมากขึ้นนะคะ กินกล้วยแบบอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยนะคะ
กล้วยอ่ะสมมติว่าเป็นกล้วยหอม แบ่งเป็นสี่ส่วนนะต่อค่ะต่อวันต่อวันต่อวันเพราะมันตัวเล็ก ไม่ใช่กินทีหนึ่งหวีนะ <laughs> เกินไปก็สมมติมีสองตัวก็ครึ่งหนึ่งคนละครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกคนละครึ่ง กินได้กล้วยไม่เป็นไร ทำให้ระบบย่อยเขาดีขึ้นด้วย อ่ะกิน
เพื่อนๆที่มาดูนะคะ ไม่ต้องดราม่านะคะ เรากำลังฝึกหมาไม่ให้กินอึนะ เพราะว่าการกินอึเนี่ยมันแย่นะคะ เป็นพฤติกรรมที่สกปรกนะคะ
ไอ้อ้วนเลย
เออตอนนี้เราจะลองมาสลับนะคะ ก็คือเอาอึเข้าไปอยู่ในเปลือกกล้วยนะคะ มาดูกันว่าเดโมมันจะแบบสับสนแล้วก็กินอึอีกไหมนะ
อึกล้วยไส้อึนะคะ
มาลุ้นกัน
อืม
ปรากฏว่าเดโมกินนะคะ เราก็ต้องจัดการฉกเลยนะคะ ทันทีนะคะ แล้วก็ยื่นใหม่นะคะ สอนเขานะคะ อันนี้มันไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะคะ คนมาดูไม่ต้องดราม่ากันนะคะ เพราะว่าการกินอึเนี่ยมันแย่กว่าที่เราไปฉกคอเขาอีกนะคะ
ดม ดมดิอันนี้กินได้เปล่า
เอ่อตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าถึงแม้อึเขาจะแบบไม่ได้มีกลิ่นอึที่รุนแรงนะคะ
ดม กินได้ไหมดม
หรือว่าไปผสมกับเปลือกกล้วยนะคะมันก็คืออึนะคะ
กินได้ไหม
มันไม่ใช่กล้วยนะคะ
กิน
เอ่อการสอนแบบนี้นะคะนอกจากจะทำให้น้องเนี่ยเขาเลิกกินอึเลิกเล่นอึแล้วนะคะ
กิน กินนะ
เรายังไปปลุกสัญชาตญาณการดมเขาขึ้นมาด้วยนะคะให้เขามีจมูกที่ดีขึ้นนะคะ
ไม่ต้องร้องไห้เลย น้ำตาไหลเนี่ย
เอ่อเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าสัญชาตญาณที่ดีที่สุดนะคะของหมานะคะก็คือจมูกนะคะ
หนูรู้แล้วเหรอกล้วยอ่ะ
แล้วพวกหมาพันธุ์เล็กๆแบบเนี้ยเขาก็จะใช้ปากเยอะนะ
กินได้ปะ
เพราะเขาไปเลียนแบบวิธีการพูดของคนนะคะ
แยกแยะกลิ่นมั่ง
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้สัญชาตญาณการดมเขากลับมานะคะ
กินได้ปะ กินได้ไหม อืม
อ่าตอนนี้นะคะเดโมก็ทำท่ารังเกียจอึสุดๆเลยนะคะ
กินได้ไหม
เท่ากับว่าเราไปถูกทางนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝึกแล้ว
อันนี้กินได้ไหม
น้องหมาเนี่ย
อันนี้กินได้ไหม
กลัวคนฝึกนะคะ คือวิ่งหนีไปเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะทำรุนแรงเกินไปนะคะ
กินอันไหน
นี่เป็นวิธีวัดนะคะ
กินอันไหน
แต่ว่านี้เดโมเขาไม่ได้วิ่งหนี
กินได้อะ
ไม่ได้วิ่งหนีเราไปแค่แบบรังเกียจอึเฉยๆนะ เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้ทำรุนแรงเกินไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะจับสายไว้นะคะ มันหนีไปไหนไม่ได้ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้กลัวคนนะคะ มันแค่รังเกียจอึนะคะ อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องให้รางวัลน้องหมาด้วยการกอดให้ความรักนะคะ แต่ว่าไม่ต้องทำเวอร์จนเกินไปนะคะ
อ่าทีละชิ้น
อ่าแล้วต่อไปเราก็จะทดสอบโดยให้เจ้าของเนี่ยเป็นคนฝึกเองนะคะ ว่าเจ้าของฝึกได้ไหมนะคะก่อนที่ครูจะกลับบ้านนะคะ
เดโมเก่ง เดโมเก่ง โอ้เดโมเก่ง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  ของลองทำดูนะ อันนี้เป็นที่จับอึอันนี้ระวังอึตรงนี้นี่ใช่ไหม
ใช่
เรือนี้
ถ้าเราวางสลับกันเราจะรู้ไหม
ไม่ได้กลิ่นมันติดเดี๋ยวมันสับสน
ตอนนี้นะคะก็คือเจ้าของเข้าใจแล้วก็สามารถทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป๊ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าเกิดฝึกต่อไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ เอ่อ เจ้าของและน้องหมาเนี่ยก็จะเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับพฤติกรรมแบบนี้ได้นะคะ เรื่องของกินอึ เล่นอึ หรือว่าเอ่อเข้าใจในเรื่องของสุขภาพน้องหมาของตัวเองมากขึ้นนะคะ
ลองฝึกเองก่อนนะ ถ้าฝึกแล้วมัน work แล้วแบบโอเคนะ
หลังจากที่เราฝึกไปสักพักหนึ่งนะคะ
ค่อยไปฝึกเรื่องต่อเนี่ย
ก็
เอง
ใช้เวลาประมาณยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะอันนี้นะคะ
ค่อยไปฝึกเรื่องเขาเล่น
ก็คือเดโมก็สามารถที่จะเข้าใจ
ถ้ามัน อย่างถึงแม้จะเด็กอะ
แล้วก็นิ่งนะคะว่าง่าย ที่สำคัญนะคะ ก็คือมีสติที่จะฟังนะคะ
ได้ปะ
ว่าเรากำลังสอนอะไรและบอกอะไรเขาอยู่นะคะ
อ่าเล่นเลยเล่น
พอไปบ้านลูกค้าฝึกนะคะ เราก็จะเจอเรื่องใหม่ที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ตอนนี้ก็ไปเจอเรื่องที่น้องเดโมนะคะ เล่นทิชชู่นะคะ ซึ่งเจ้าของก็บอกว่าคาสเซ็ตก็เล่นเหมือนกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการฝึกที่ให้น้องเขามีสติรู้ว่าอะไรที่ผิดทำไม่ได้ ก็อย่าเรียกชื่ออะไรที่ถูกต้องนะคะ เราก็เรียกชื่อเขาแล้วก็ชมเขานะคะ
ไม่ชันเลยอ่ะ
อย่าลืมว่าการฝึกเนี่ยต้องมาจากพื้นฐานที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ เราต้องมีการฝึกพื้นฐานนั่งชิดหมอบคอยอะไรก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีสติในการฟังเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆ เข้าใจจริงๆว่าน้องหมาเนี่ยมันมีปัญหาที่พฤติกรรม หรือมีปัญหาที่สุขภาพนะคะ เราต้องสังเกตด้วย ไม่ใช่จับฝึกจับฝึกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไอ้ฝึกไม่ถึงชั่วโมงนี้นะคะ ทั้งคาสเซ็ตแล้วก็เดโมนะคะ ทั้งสองตัวก็ไม่มีตัวไหนกลัวครูเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบโหดร้าย เราสอนเขาเฉยๆนะคะ สอนนะคะ ไม่ได้แบบใช้วิธีที่มัน negative หรือว่าไม่ดีอะไรนะ ถ้าเกิดเราใช้วิธีที่ไม่ดี เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ว่าน้องหมาก็จะไม่ร่าเริงแบบนี้นะคะ เพราะน้องหมามันไม่โกหกเราอยู่แล้วนะคะ เราไม่สามารถจะบังคับให้หมาเนี่ยร่าเริงหรือว่ารักเรา วิ่งเข้ามาหาเราแบบมีความสุขได้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแล้วนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ หรือว่าอยากให้พูดเรื่องอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไลน์มาหาพี่ก็ได้นะคะ จะเป็นเครื่องหมาย at sign dog master joey นะคะ ติดกันนะคะ แล้วก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์นะคะ กดแชร์ หรือกด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่จะได้รู้นะคะว่าเพื่อนๆชอบนะคะ แบบให้ทำความรู้อย่างนี้บ่อยๆนะคะ แล้วก็
นั่งชิดหมอบคอยนอน
พี่จะพยายามทำคลิปบ่อยๆกว่านี้นะคะเพราะว่า
เพราะไม่งั้นเวลาเราฝึกที่มันไม่ฟังเพราะมันไม่
ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะคะ
เพราะเราไม่ได้ฝึก
แต่ว่าจะพยายามทำคลิปออกมา
ถ้าไม่ฝึกนะ
ให้เพื่อนๆดูเป็นระยะๆนะคะ
ก็จะกิน
เออวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าไม่ฝึกแล้วอยู่ดีบอกให้